คณะเกศทิพย์ร่วมกับ วิทยุครอบครัวข่าว สทร FM 106 ภูมิใจเสนอ นิยายชีวิตรัก จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของใจทิพย์ หนุ่มน้อยอาจองค์แท้ ยอดคน หนุ่มใหญ่ชนทั่วไป ยกย่อง หนุ่มน้อยจริงใจ ยอดอนงค์หนุ่มใหญ่ทรนงได้หัวใจ ทั้งสองหนุ่มรุมรักยอดหญิงสาว เป็นเรื่องราว รักพิพาทชวนสงสัย ว่าชายสองหญิงหนึ่ง จะเลือกใคร เพราะในใจเกิดรักซ้อนซ่อนเสน่หา รักซ้อนซ่อนเสน่หา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม และรีรัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาตี 3ถึงตี 4ทางวิทยุครอบครัวข่าว สทร FM 106 เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 17 กันยายนนี้